ฟุกฟุกต้องช้ำใจในราคาแน่เลยฟุก ที่นี่แปดอันร้อยค่ะ เพราะว่าที่ฉงชิ่งอ่ะ เราซื้อไป
แน่นอนครับทุกคนหลังจากเห็นคลิปเมื่อกี้นะครับ จัดมาแล้วครับ ฟุกไปเฉิงตูมาครับทุกคน แล้วคือเราก็จัดมาแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่สองแบบนะ คือหยิบให้ดูแค่สองแบบนะ ความจริงฟุกซื้อมาแปดก้อนนะทุกคน ก็คือแบบธรรมดาแล้วก็แบบเผ็ดมากนะครับ อันนี้ แล้วก็จะบอกว่าไปเจอร้านอีกร้านหนึ่งมานะครับ แถวไทกุลี่นะครับ ก็อยู่แถวๆตึก ไอ เอฟ เอส เลย ก็คือร้านนี้ทุกคนนี่เจหลิงหมาโถนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับ นี่อันนี้ฟุกซื้อเป็นห้าก้อนร้อยหยวนนะครับก้อนละสองร้อยกรัม เป็นแบบเผ็ดกลางนะครับ มันมีหลายไซส์นะ ฟุกไม่ได้ถ่ายคลิปมาเพราะว่าตอนนั้นฟุกรีบใกล้จะขึ้นเครื่องแล้วฟุกก็เลยแบบวิ่งไปซื้อแล้วก็วิ่งออกมาขึ้นรถนะครับ แต่ว่าฟุกลองชิมอันอันอันนี้แหละรสชาติโอเคไม่เผ็ดเกินไปนะครับ อร่อย อันนี้ยังไม่ลองชิมเลย เดี๋ยวว่าจะลองแล้วเพราะซื้อมาเยอะแปดก้อนนะก็เลยแบบอันนี้ลองชิมอันนี้ไปก่อนแหละสำหรับใครที่อยากจะซื้อก้อนหม่าล่ากลับมาเป็นของฝากนะครับ ก็เดี๋ยวฟุกปัก location มาให้นะครับ ก็ไปตามกันได้นะครับ ไปแหละ ไปลองชิมก่อน เพราะว่าพี่จอยนั่นแหละ บอกว่าแปดก้อนร้อยฟุกเลยแบกกลับมาเลยนะแปดก้อนกินกันมาเป็นเดือนแน่นอน